นี่แหละมาเบิ่งยังเบิ่งป้าบ่ลูก ปลากินแล้ว คันอีหลาลงนี่อีหลาบ่ได้นะเลยบ่จมเลยลูก เสือฟ้าลอย ไปเบิ่งปลาเบิ่งปลา เบิ่งปลาด้วย ไม่ใช่ปลา
ไหน
อยู่ไหนนะ
เกลือกับบักลาย
ไหนนะ อีหลาเห็นบ่ปลาไม่ใช่ปลาลูก ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังมากำลังมา กำลังมา กำลังมากำลังมา กำลังมาเฮ้ย เอ็ม อันนี้มั้ ใส่หมวกน้ำลูกหนาว หนาวดิ
นี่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 
หนาวดิ ปลาที่ไหนนะ เห็นบ่ปลาว้าวปลามาแล้วลูกปลามาแล้ว ดูปะเอ็ม
จะลงไปงมปลา
เอ็ม
อันตราย
อันตรายห้ามลงนะลูกเนาะ บ่ให้ลงบ่ดู บ่ลงเด้อไปมัว อันตราย
เออเดี๋ยวพี่บ่ได้ลง
โอ้สบีตัวซื่อๆสบีลงสุกลงแล้วนะหนาวนะลูกนะ ปลาลูกตัวปลาเห็นบ่ เห็นบ่ ใช่
จับมือ
จับมือจับมือ จับมือกัน จับมือกัน เอาปลากระเกลือ เกลือปลา
พ่ออะไรเอ็มเอ้ย
นี่ละ นี่ละมาอย่างมาเบิ่งปลาเพื่อนเต่า แม่นบ่
แม่
แม่เห็นบ่ปลา
มาแข่ง
บ่เห็นซ้ำ ที่มุกกันน้อย หนาวบ่
เจ็บ
สวัสดีเจ็บสวัสดีเจ็บดังบ่ สวัสดีเจ็บดังเพื่อนๆวะนะ
สวัสดีเจ็บมันเพื่อน
เอามื้อนี้ล่ะมาเบิ่งปลาแม่นบ่ ชวนเพื่อนๆมาเบิ่งปลาหน่อย เบิ่งปลามาเกลือปลาบ่หรอก ปลากำลังมาเห็นยุบยับยุบยับยุบยับเอาไปไปเพื่อนๆก่อนเมื่อก่อนเด้อว่าสิ
มากันเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายเพื่อน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเป็ดไม่ใช่เป็ด
นี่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 เป็ด
เป็ด เออ